ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับตอนนี้หลวงตาท่าน ข้าม ถนนนะครับจากฝั่งนั้น นะครับมาฝั่งนี้แล้วนะครับ
ถอดหมวกนะครับ เงยหน้าได้นะครับ
ไป ยกน้ำไปก่อนครับยกน้ำไปก่อนครับพี่ยกน้ำไปพี่ ยกน้ำไปรองตาเลยนะครับเด้อยกนะพี่10 พรรษา นะครับ พระคุณเจ้าท่าน10 พรรษา
ก็บอกไปก็ซื้อไปเลยค่าจะถ่ายรูป ไม่สบายครับ ถ่ายที่โดนเนี่ยกู โอ้เข้า
ถ่ายเอาดีๆนะ
จับแม่น้ำเลยครับคุณแม่จับแม่น้ำ
ยกไว้นะแม่นะยกน้ำไว้ครับ ยกน้ำไว้รอถวายหลวงตาเลยครับ ยกน้ำไว้ก่อนนะครับ
ไม่ต้องก้ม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 ยกปกติ
ยกน้ำเตรียมพร้อมรอหลวงตาเลยนะครับยกไว้ไอของพี่2 แพ็คจับไว้เด้อ2 แพ็คนี่จับไว้ได้เลย1 แพ็คยกขึ้นนะครับ1 แพ็คยกขึ้นนะครับ2 แพ็คจับไว้นะครับ ของคุณแม่เอารวมไว้แม่ไม่ต้องยกเด้อ ครับจุดนี้ญาติธรรมเยอะมากครับ คุณพ่อเอาเก็บไว้เด้อหลังกันนั่งลงพนมมือ นั่งลงพนมมือก็ได้แล้วครับ ครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ ถนนทางหลวงหมายเลข2255นะครับตรงนี้นะครับเนาะ ซ้อนแล้วจับไว้ครับ
เก็บร่มด้วยครับเก็บร่มด้วย
เตรียมไว้ได้คุณแม่เด้อ
ไม่ต้องก้มหน้า
คนเดียว
ข้อหัวให้ทุกคนถวายของให้ถูกต้องนะครับยกสิ่งของขึ้นเด้อ
นะครับให้ทุกคนนะครับให้ทุกคนนะครับ ให้ทุกคนนะครับให้ทุกคนนะครับสาธุสาธุ
ครับยกไว้ก่อนนะครับพี่น้องญาติธรรมครับ
สาธุสาธุ สาธุสาธุนะครับ
ยืดตรงไว้นะครับ
ไม่ต้องก้ม
มองหลวงตาเลยมองหลวงตาเลย
สบายเลยจ้ะนั่งตามสบายจ้าอย่างนั้นแหละ
มองหลวงตาเลยยกขึ้นระดับอกแล้วมองหลวงตาเลยไม่ต้องก้ม สาธุสาธุยาย อนุโมทนาบุญด้วยเด้อสาธุสาธุนะครับสาธุ อ้าว ยกน้ำขึ้นระดับอกแล้วมองหลวงตาเลยนะครับไม่ต้องก้มนะครับ ไม่เอาปัจจัยเด้อยกน้ำขึ้นนะครับถวายของถวายต้องยกนะ
เดินข้างหน้าครับเดินข้างหน้าเลยครับเดินครับข้างหน้า
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
ทุกคนนะครับ
ยกขึ้นยกขึ้นไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มได้นะครับหลวงตา โอเคนะครับที่ถวายเนาะ ถวายนะครับยกขึ้นวางไว้นั่นแหละวางก็ได้นะครับ สาธุสาธุนะครับ นะครับสาธุ ด้วยเด้อ
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ
ปัญญาวุฒโธนะครับ
หลวงตาเดินผ่านไม่เคาะท่านไม่เคาะนะแต่ท่านดูเอาเด้อ
เก็บด้วยโทรศัพท์กับกระเป๋าเก็บด้วยนะครับ
อธิษฐานบนอย่างเดียวยกน้ำขึ้น
ลูกศิษย์จ้องมานี่
นั่งเลยครับนั่งเลยนั่งเลยครับมาถึงแล้วนั่งเลยครับ
สาธุสาธุนะครับสาธุอนุโมทนาบุญด้วยเด้อสาธุสาธุ
จับแพ็คน้ำถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกยกขึ้นนะครับทุกแพ็คยกขึ้นเลยครับ
เตรียมพร้อมนะครับ
ตรงนี้ไม่ต้องยก
2แพ็คเตรียมพร้อมยกไว้เลยนะครับ
สองอันซ้อนกันอันเดียว
นี่คือญาติธรรมที่มารอกราบไหว้ขอพรหลวงตา
กันไว้ซ้อนกันไว้
เยอะมากนะครับ
ครับซ้อนกันไว้แล้วจับไว้เด้อ ซ้อนกันไว้แล้วจับไว้ ลงกันหมดเลยครับ ไม่ต้องก้มยายไม่ต้องก้มยกขึ้นเลยยก
ยกขึ้นไว้เลยนะครับ
ซ้อนกันไว้หลายอันซ้อน หลายอันซ้อนกันไว้ครับหลายอันซ้อนกันไว้แพ็คเดียวยกกันเลยครับแพ็คซ้อนกันไว้หลายอันซ้อนไว้แม่
หัวน้ำถวายเนี่ยจะได้
ซ้อนกันไว้แล้วจับไว้ครับ
จ่าย เอาผมว่ากันสาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยเด้อ
ถอดหมวก
ด้วยนะครับ
อันนี้จับไว้ครับ
หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ
คนนะครับ
คนมาเด้อคนมาโปรดแล้วคนมาหาแล้วสาธุสาธุ
จับแพ็คน้ำไว้ซ้อนกันเลยพี่ซ้อนกันเลยครับเอาแพ็คน้ำซ้อนกันนะครับสาธุ
สาธุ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  สาธุที่ถวายเนาะ
อำเภอบ้านดุงเหลืออยู่56กิโลครับจากอยู่นี้ไปนะครับ บ้านดุง56 กิโล
จ้ายกขึ้นสิครับยกขึ้นถวายก็ยกขึ้นครับท่านไหนถวายยกขึ้นเลยครับ
นะครับ
หลวงตาคนมาแล้ว
ใจเย็นๆนั่งตัวตรงๆจ้าแล้วก็จับแพ็คน้ำ
ถอดหมวกด้วยนะครับถอดหมวกด้วยนะครับ ถอดหมวกด้วยนะครับถอดหมวกด้วยถอดหมวกด้วยนะครับถอดหมวกด้วย
ไม่ต้องก้มไม่ต้องโน้มตัวเด้อบุญกุศลมาหอดแล้วจับไว้ครับบาทนี้
ได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนไม่ต้องรีบครับนะครับ
อันไหนแพ็คเดียวยกขึ้นแม่จ้า
สาธุนะครับสาธุ
แพ็คเดียวยกขึ้นระบบก่อนลูก
สาธุนะครับสาธุ
ทอดถวายบ่ถวายสิไว้ให้เพิ่นเอาลง
ได้เลยทุกคนนะครับทุกคนเลย ได้ทุกคนเลยนะครับได้ทุกคนเลย ได้ทุกคนเลยนะครับ
สาธุครับ จุดนี้ญาติธรรมหนาแน่นมากนะครับ
สาธุ
อันนี้ยกให้บ่ลูกอันนี้ยกให้บ่
สาธุนะครับ
ของผู้ใด
โมทนาบุญด้วยเด้อสาธุ
นี่นะของผู้ใดลูก
สาธุสาธุสาธุ
ยกน้ำขึ้นลูกหลานยกน้ำขึ้น
สาธุนะครับสาธุ มองหลวงตาเลยเลี้ยวมองหน้าเพิ่นโลดโปรเฟสเซอร์ยิ้มเลยอ้าวพอไปยางครับจะได้เป็นกำลังใจให้หลวงตาเด้ออนุโมทนาบุญด้วยนะ สาธุนะครับสาธุยกขึ้นเลยก่อนยกขึ้นก่อน
ยกให้น้ำขึ้นอย่าวางนะครับ
ถวายก่อนแล้วค่อยวาง ยกถวายก่อนแล้วค่อยวางนะครับแล้วก็แบ่งเป็นน้ำมงคลได้นะครับสาธุ สาธุนะครับสาธุนะครับสาธุอนุโมทนาบุญด้วยเด้อ สาธุสาธุนะครับสาธุสาธุสาธุ สาธุนะครับ ยกถวายและวางนะครับแบ่งเป็นน้ำมงคลที่บ้านได้นะครับบางส่วนนะครับสาธุ
ยกให้น้ำรอครับยกให้น้ำรอนะครับเจ้าที่บอกแล้วให้ยกขึ้นให้ยกขึ้น
ยกเลยครับยกเลยยกเลยถวายยก ถวายให้ยกถวายต้องยก
ยกขึ้นเลยครับอันนี้แตกกันไหมแม่อันนี้แตกกันไหมครับ
แต่ไว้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 
แตกน้ำครับ
อะไรไม่แห้งเต้นมัน
ไปจับไป
ครับสาธุสาธุครับ
ถวายไหมครับ ถวายครับจะไหวจะไหว จ้านั่งไม่ได้ไม่เป็นไร ต้องแล้วดีแล้วอย่าลืมข้าวพ่อขอให้ลูกหน่อยนึงเอาออกก่อนลูกเอาออกก่อนแป๊บเดียวหลบแดดแป๊บเดียว
ครับครับ น้องยัง ป้า
ใครมีสิ่งของก็ยกขึ้นเสมอหน้าออกนะครับ ใครมีสิ่งของยกขึ้นเสมอหน้าออกนะครับ ขอท่านถวายรับเลยท่านถวาย
ถวายอะไรถวายอะไร
ถวายเลย iPad เมื่อกี้เนี่ยครับ
โอ้ครับผมครับผม ผมขออนุญาตเอาผ้าขาวม้าแล้วเพี้ยนแอวแล้วมันนี่
สาธุ
ว่าไงอ้วนโอ้ยอ้วนไปสู้สุขาวเลยตอนนี้
บุญญาจ๋า ทำบุญก่อนแม่อธิษฐานบุญเยอะๆเด้อ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับตั้มดัมซิ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ
นะครับ เอา ขอบคุณครับคุณหมอ